สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆเข้าสู่ช่องนิยายเสียงพระจันทร์ยิ้มนะคะ แล้วก่อนที่ เราจะไปฟังนิยายกัน แอนฝากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปฟังนิยายกันต่อนะคะ มิอาจห้ามรักบทที่11เสียงไลน์ดังขึ้นติดกันหลายครั้ง มินตรานั่งตรวจรายงานการสั่งซื้อในห้องทำงาน รีบเปิดโทรศัพท์ดูข้อความ พบว่าพีระส่งมาหา ใบหน้าสวยใสยิ้มรับกับข้อความข้างท้าย ที่เขียนไว้ว่าอีกชั่วโมงเจอกัน พร้อมบอกตำแหน่งที่นัดหมาย ความรักความคิดถึงทำให้มินตรา ไม่คิดอะไรมากมาย นอกจากรีบเก็บเอกสารบนโต๊ะทำงานจนเรียบร้อย คว้ากระเป๋าสะพายและกุญแจรถขับออกไปจากร้านทันที โดยไม่ได้บอกใครด้วยซ้ำ หลังกลับจากฝรั่งเศสใน1 เดือนที่ผ่านมา เธอแอบออกไปเจอกับชายหนุ่ม2 ครั้งแล้ว และถือเป็นการโดดงานถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่มินตราไม่เคยทำสิ่งนี้เลย ไม่นานหญิงสาวก็ขับรถมาถึงที่นัดหมาย เธอเลี้ยวรถเข้าไปจอดใต้อาคารคอนโดหรู ของคนมีเงินทั้งหลาย พีระยืนพิงรถสปอร์ตหรูของเขารออยู่ก่อนแล้ว ทันทีที่เห็นเธอออกมาจากรถ เขาจึงเข้ามาคว้ามือบาง แล้วพาเดินเข้าด้านใน ของตึกหรูทันที พี่เพชรจะพาเบลไปไหนคะ เดี๋ยวก็รู้ครับ เขาพาเธอเดินตรงไปยังลิฟต์ กดขึ้นชั้น 48 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของตึกนี้ เมื่อออกจากลิฟต์ เขาจูงมือมินตราไปยังประตู ใช้การ์ดเสียบเข้าไปภายในห้องสุดหรู เขาเปิดประตูให้เธอเข้าไปภายใน มินตราถึงกับตกตะลึงให้กับห้องชุดที่แสนสวยหรูหราเต็มพื้นที่ และความใหญ่โตของห้องนี้ที่ถูกตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อย มีเฟอร์นิเจอร์ครบชุด ห้องครัวก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์ทันสมัย มี2 ห้องนอนใหญ่ เธอหันไปมองหน้าเขาเพื่อหาคำตอบ แต่เขากลับส่งยิ้มบางๆมาให้ ห้องสวยมากเลยค่ะพี่เพชร โครงการใหม่ของพี่เพชรหรือคะ ครับ เบลชอบห้องนี้ไหมครับ มันเป็นห้องตัวอย่างนะ พีระจูงมือบาง เดินไปยังโต๊ะที่มีซองเอกสารวางรออยู่บนโต๊ะนั่น เขาหยิบแล้วส่งมันให้คนตรงหน้า อะไรคะ เปิดดูสิครับ มีตรารับมาด้วยความสงสัย และมีท่าทางงงๆ เขาไม่ตอบ เพียงส่งสายตาบอกให้เธอเปิดดู มือบางไม่รอช้า ทำตามคำบอกทันที จึงเห็นเอกสารสิทธิ์ห้องชุดอยู่ในนั้น เธอมองเอกสารอยู่ชั่วครู่ สายตาเห็นชื่อของตัวเองอยู่ในเอกสารสิทธิ์ เธอไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เธอจึงมองหน้าเขาอีกครั้งเพื่อขอคำตอบ ห้องชุดนี้เป็นของเบล พี่ยกให้ เก็บเอาไว้วันหยุด อยากมานั่งเล่นก็มาได้ หรือจะพาใครมาก็ได้ ยกเว้นผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่ เขาชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง ด้วยใบหน้าเจือยิ้มน้อยๆ แต่อีกคนที่มีอาการตกใจ ก็ยังยืนงงสงสัยอยู่แบบนั้น พูดจริงหรือคะพี่เพชร แล้วยกให้เบลทำไมคะ ราคามันไม่ใช่น้อย ห้องนี้ราคาคงไม่ต่ำกว่า7 ล้าน เบลไม่กล้ารับไว้หรอกค่ะ 10 ล้านนิดหน่อยเองไม่มากหรอก โห เบลยิ่งรับไม่ได้ค่ะ ถ้าแพงขนาดนั้น พี่เพชรต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลย พีระมองหญิงสาวแล้วยิ้มอย่างพอใจกับอาการของเธอ เชื่อว่าเธอไม่ได้แกล้งพูด เหมือนผู้หญิงคนอื่นของเขาที่คบมาตลอด เธอเป็นคนปากกับใจตรงกันเสมอ เขารู้สึกพอใจและสบายใจเวลาอยู่ใกล้ ทำให้ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน ชอบก็คือชอบ เกลียดก็คือเกลียด รักก็คือรัก พี่ไม่สนใจเรื่องราคา ถ้าเบลชอบ และพี่อยากให้เบลเก็บเอาไว้ ถ้าวันข้างหน้า เบลไม่ได้อยู่กับแม่ใหญ่ เบลก็มาอยู่ที่นี่ได้ และถ้าเบลจะตกแต่งอะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ยังได้นะ จะได้ถูกใจเบลตามสบายนะครับ เบลว่าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วค่ะ เรียบหรู ห้องจะได้ไม่รก และสะอาดตาดีด้วยค่ะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่ ชายหนุ่มเดินห่างออกไปเล็กน้อย เพื่อหยิบอะไรบางอย่าง มีนตรามองตามร่างสูง ที่เดินไปหยิบอะไรบางอย่างออกจากกระเป๋าด้วยความสงสัย กับการกระทำหลายอย่างในวันนี้ เธอมองเห็นสิ่งที่เขายื่นมาให้ตรงหน้า และรู้แล้วว่ามันคืออะไร ยิ่งตกใจมากไปกว่าเดิมหลายเบอร์เลยทีเดียว เพราะมันเป็นเช็คเงินสดที่สำคัญตัวเลขที่เขียนไว้ทำให้เธอถึงกับเงยหน้าขึ้นมองเขา ถ้าดูไม่ผิด ตัวเลขที่เขียนคือ3 ล้านบาท พี่ให้เบล เอาไปขึ้นเงินที่ธนาคาร จะซื้อหรือตกแต่งอะไรก็ได้ตามใจ ไม่ต้องเกรงใจ ทำตามที่เบลต้องการได้เลย เบลจะซื้อจนหมด หรือซื้อบางส่วนก็ตามใจเลย ส่วนที่เหลือเบลก็เก็บเข้าธนาคารไปเลย มันเป็นของเบล พี่จะได้สบายใจและรู้สึกอุ่นใจว่า ตอนนี้เบลมีทั้งที่อยู่และก็เงิน เบลไม่ต้องมีห้องหรูแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถึงยังไงเบลก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนและคอยดูแลแม่ใหญ่ นับวันท่านก็ยิ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ จำเป็นต้องมีคนคอยดูแลนะคะ เบลชอบบ้านหลังเล็กกระทัดรัดมากกว่าห้องสี่เหลี่ยมค่ะพี่เพชร พีระอดยิ้มออกมาไม่ได้ ในความตรงไปตรงมาอย่างพอใจอีกครั้ง เขาประคองมือบางขึ้น แล้ววางเช็คลงในฝ่ามือบางนั้น จ้องมองไปหน้าสวยหวานก่อนที่จะรวบเอวเธอและดึงคนตัวบาง เข้ามาใกล้อย่างนุ่มนวล วันหน้าพี่จะสร้างบ้านหลังกระทัดรัดตามที่เบลชอบให้นะครับ ตอนนี้ช่วยรับห้องชุดนี้ไว้ก่อน พี่อยากให้มันเป็นพื้นที่ของเรา เวลาที่คิดถึงอยากอยู่ใกล้ๆ เราก็มาอยู่ด้วยกันได้ ไม่ต้องคอยหลบเลี่ยงสายตาใคร อีกอย่างมันก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานของเบลด้วย เบลสามารถขับรถออกมาหาพี่ได้แบบไม่เสียเวลา วันหยุดนี้เราเริ่มมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ พี่อยากกอดเบล พี่อยากให้เบลมาทำอะไรให้พี่กิน เบลหาเวลาออกมาได้ใช่ไหมครับ หรือต้องอยู่กับแม่ใหญ่ตลอดครับ น่าจะพอได้อยู่นะคะ พักนี้แม่ใหญ่ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆของท่าน โดยเฉพาะนัดจิบชาที่บ้านหม่อมจินดา เบลคิดว่าพอหาเวลาออกมาได้ค่ะ แล้วพี่เพชรจะให้เบลทำอะไรให้พี่เพชรกิน หรือว่าอยากกินอะไรเป็นพิเศษคะ แล้วพี่เพชรจะให้เบลมาตอนไหน เบลจะได้กะเวลาถูก พี่มาได้ทุกเวลา เบลนั่นแหละ ที่จะให้พี่มาตอนไหน หรือเมื่อไหร่ เบลสะดวกเวลาไหน เบลบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ลุงทศนำของสดมาใส่ตู้เย็นรอ เบลมาถึงจะได้ทำได้เลยไม่เสียเวลา แล้วลุงทศจะ ไม่ต้องกลัว ลุงทศไม่พูดกับใครแน่นอน ทำใจให้สบาย จะได้มีความสุข เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน พีระมองหญิงสาวด้วยรอยยิ้มบางๆ และสายตาที่อ่อนโยน ค่ะ มินตรายิ้มอย่างหมดความกังวลใจ เมื่อได้ยินคำยืนยันหนักแน่นแบบนี้ แต่ภายในใจกลับมีคำถามว่าเมื่อไหร่พี่จะบอกถึงความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ใหญ่ ใจอยากถามแต่ก็ไม่กล้า มินตรามีแต่ความคิดที่สับสนปนเป เพราะไม่รู้ว่าถ้าแม่ใหญ่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง โอเค ตกลงว่าตอนนี้เบลรับห้องนี้แล้วนะครับ ก็ได้ค่ะ ถ้าพี่เพชรต้องการให้เบลรับไว้จริงๆ เบลขอบคุณพี่เพชรมากนะคะ มินตรายกมือไหว้อย่างนอบน้อม ดีใจที่เขามีความเป็นห่วงเป็นใยที่แสดงออกมาให้เห็น ถึงแม้ในความฝันต้องการมีบ้านกระทัดรัดเป็นของตัวเอง และก็ยินดีที่จะรับทุกอย่าง ที่พี่มอบให้ ต่อให้สิ่งนั้นมันไม่มีมูลค่าใดๆ เธอก็เต็มใจ ถ้าสิ่งของเหล่านั้นเขาเป็นผู้หยิบยื่นให้ แค่ขอบคุณด้วยคำพูดยังไม่มากพอหรอก พี่ต้องการคำขอบคุณที่มากกว่านั้น หญิงสาวเห็นรอยยิ้มของเขาแบบนี้ ก็เดาได้ไม่ยาก ว่าต้องการอะไร ส่วนเธอนั้นก็เต็มใจปรนนิบัติให้เขาทุกอย่าง ไม่ใช่เพียงเพราะข้าวของที่เขามอบให้ แต่เพราะความรักและหัวใจที่เรียกร้อง ต้องการเช่นกันที่อยากมีเขาอยู่ใกล้ๆ งั้นพี่ว่าเรามาฉลองคอนโดใหม่กัน ว่าแต่ตรงไหน มุมไหนดีนะ พีระปลายตามองไปยังชุดรับแขก และเดเบตตัวยาวตรงห้องรับแขก ทำเอาเจ้าของใบหน้าสวยหวานที่ตอนนี้เปลี่ยนซับสีแดงละเลื่อทำให้เขาเห็นถึงความสวยใสน่ารักน่าเอ็นดูมากขึ้นไปอีก ไม่เอาค่ะพี่เพชร มันประเจิดประเจ้อเกินไป เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า ชั้น 48 นี่นะเบล งั้นไปที่เตียง king size เลยดีกว่า พี่สั่งมาแบบพิเศษเลยนะ พี่กลัวเบลนอนแล้วจะอึดอัด ปากก็พูดจมูกโด่งก็ซุกไซไปตามพวงแก้มนุ่ม มือหนาก็ไม่ยอมให้เสียเวลา ค่อยๆเปลื้องผ้าอาภรณ์ออกจากกายทีละชิ้น มินตราให้ความเงียบ พร้อมกับรอยยิ้มไปยังเขาเป็นคำตอบ ชายหนุ่มช้อนตัวเธอขึ้น แล้วพาเดินตรงไปยังที่หมายตามใจต้องการ พี่วาดภาพเราสองคนทำอะไรหลายอย่างกันที่นี่ แล้วพี่จะทำมันทุกมุมและทุกที่ที่ต้องการเลยนะเบล บ้า พี่เพชรบ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ มือบางฟาดตรงไหล่หนาด้วยความอาย แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความต้องการ ไม่ต่างจากเขา เมื่อเขาปลุกเร้าด้วยปลายลิ้นและมืออันชำนาญการ กายกำยำบึกบึนที่ตอนนี้กำลังบดเบียดเข้าหาช่องว่างระหว่างน่องเรียวงาม วันนี้พี่ขอฉลองแบบรวดรัดก่อนนะครับ รอวันหยุดค่อยจัดเต็ม มินตราแทบไม่ต้องตอบโต้อะไร ตอนนี้เขานำริมฝีปากอุ่นประกบแนบกับริมฝีปากบาง ลิ้นของเขาสอดเข้าไปดูดดื่มกับอีกลิ้นอย่างหิวกระหาย มือหนาบีบคลึงนวดเฟ้นเนินอกอวบนุ่มหยุ่น ทำเอาเจ้าของเรือนกายสะท้านเสียวซ่านไปทั้งตัว มือหนาค่อยๆลูบไล้แล้วลากลงไปหากระโปรงที่สั้นแค่เข่า ซึ่งตอนนี้มันล้นขึ้นไปถึงต้นขาเรียวขาวอมชมพู ชายหนุ่มคลึงฝ่ามือลงตรงเนินเนื้อนุ่มด้วยใจที่โหยหา กระโปรงถูกถลกขึ้นอย่างรวดเร็วพอๆกับแพนตี้สีขาวที่ตอนนี้ไปอยู่ทางปลายเท้า เขาโน้มใบหน้าลงไป ฝังลิ้นอุ่นที่ร่องฉ่ำชื้น ดูดดื่มเกสรสวยอย่างเร่งรีบ จนเจ้าของเกสรถึงกับผวาสุดตัว เขาดึงมือบางพาลงไปหากายผายตึง ที่กำลังผงาดตั้ง รู้หรือยังว่าพี่หิวเบลมากแค่ไหน มันอยากเข้าไปอยู่ในตัวเบลแทบแย่แล้ว มินตราทำตามชายหนุ่ม แต่ดูเหมือนจะช้าเกินไป เขาจัดการปลดเข็มขัดแล้วถอดมันออกเองด้วยความช่ำชอง มือบางโอบอุ้มความเป็นชายช้าๆ แต่ดูเหมือนจะไม่ทันใจเสือหนุ่มอย่างเขาอีกแล้ว เขาจึงรวบความเป็นชาย พลางเคลื่อนกายไปถูไถในร่องฉ่ำชื้น อ่ะ ยิ่งเขาคลึงเค้นเกสรอ่อนนุ่มมากเท่าไหร่ มินตรายิ่งสะท้านเสียวมากเท่านั้น จึงต้องปล่อยเสียงแห่งความสุขออกมา เหมือนคนลืมตัว ร้องสิเบลอย่าอาย ปล่อยมันออกมา ไม่ต้องกลัวใครได้ยิน มีแค่เราในห้องนี้ ชั้นนี้ ไม่ต้องเก็บกดอะไร เราทำตามหัวใจของเราได้อย่างอิสระ เพราะเหตุนี้ไงพี่ถึงอยากให้เบลรับห้องนี้ไว้ เพื่อเราจะได้ทำแบบนี้ไงครับ สิ้นคำเสือหนุ่มก็รวบสองน่องเดียว แล้วทะยานเข้าสู่กายสาวจนอีกฝ่าย ตั้งตัวแทบไม่ทัน เผลอร้องออกมาอย่างลืมตัวด้วยความสุข และไม่กลัวใครจะได้ยินตามที่คนเป็นพี่บอกไว้ ดีมากนั่นแหละ ร้องออกมาดังๆ ตามความสุขที่ได้รับ พี่อยากได้ยินเสียงเบล พีระกระหน่ำกายใส่ไม่ยั้ง หวังจะได้ยินเสียงอันแสนเป็นสุขของเธอ และเธอก็ไม่ทำให้เขาผิดหวัง เพราะทุกครั้งที่เขาโถมกำลังบดเบียด เธอจะบอกเขาถึงความพึงพอใจมากแค่ไหน ด้วยเสียงอันอ่อนหวานเย้ายวน ชวนให้หลงไหลแบบนี้ทุกครั้งไป เขาจึงตั้งใจมอบความสุขด้วยเช่นกัน เขายอมรับแต่โดยดีว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้เขาคลั่งได้มากเท่าเธอมาก่อน ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ กายเบื้องล่างของเขามักตื่นตัวเสมอๆ จนเขาแทบทนไม่ได้ ต้องเรียกหาเธอมาเพื่อบำเรอรักให้กันและกัน แต่นี้ต่อไปเขามั่นใจว่าเขาจะได้ทำแบบนี้ได้บ่อยครั้งในที่ส่วนตัวของเขาและเธอ ที่เขาเป็นคนสร้าง ยากที่จะมีใครล่วงรู้ เขาตั้งใจจะใช้ห้วงเวลาเหล่านี้อย่างเต็มที่และมีความสุขไปด้วยกัน ส่วนเธอนั้นเขามั่นใจว่าเป็นสุขไม่ต่างไปจากเขา หรืออาจจะมากกว่า ในเมื่อเขาคือคนแรกและคนเดียวที่ปรนเปรอความสุขให้กับเธอ วันหยุดสุดสัปดาห์ คุณหญิงจินดา นัดจิบน้ำชาตอนบ่ายกับคุณหญิงวานี และตอนนี้ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างมีความสุขในเรื่องราวต่างๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หม่อมราชวงศ์นับดาวสังเกตว่าคุณแม่ของเธอ นัดแม่ใหญ่มาเป็นแขกประจำบ้านเสมอๆในตอนบ่าย และคุย กันยาวจนกระทั่ง ร่วมรับประทานอาหารเย็น ตั้งแต่เธอกลับมาจากอังกฤษได้พักใหญ่แล้ว คุณแม่ก็ชวนเพื่อนๆ มาพบปะบ่อยมาก จากความสงสัยถึงความไม่ปกติทำให้ต้องถามมารดาตัวเอง ยามมีโอกาส หม่อมแม่คะ พักนี้คุณแม่ใหญ่และเพื่อนๆ ของคุณแม่แวะเวียนกันมาไม่ได้ว่างเว้นกันเลยนะคะ โดยเฉพาะวันหยุด อ้าว ทำไมถามแบบนั้นคะ ลูกสาวแม่สวย การศึกษาดี ชาติตระกูลไม่ต้องพูดถึง ไม่แปลกนะคะลูก ที่ลูกสาวแม่จะเป็นที่หมายตาของใครต่อใคร หม่อมจินดาตอบลูกสาวด้วยใบหน้าเจือยิ้มน้อยๆ หม่อมแม่จะรีบยกหญิงให้ใครๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ หญิงไม่เข้าใจเลยจริงๆ อย่ามาทำเป็นพูดไปเลย แม่รู้นะว่าหญิงน่ะ มองใครและเล็งใคร โดยเฉพาะคุณเพชร ลูกชายคุณแม่ใหญ่ หญิงให้ความสนใจมากกว่าคนอื่นๆ หม่อมแม่ ไม่มีความลับอะไรที่ลูกสาวของหม่อมจินดา จะปิดผู้เป็นมารดาได้ หม่อมจินดารับรู้สิ่งเหล่านี้ได้ จากแววตาของลูกสาวที่เวลามองชายหนุ่มอย่างพึงพอใจ ถึงแม้ว่าจะไม่แสดงออกและสงวนท่าทีไว้ก็ตาม แม่ดีใจนะที่หญิงตาถึง คุณเพชรน่ะ เหมาะสมกับหญิงของแม่มากที่สุด ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ถ้าหญิงได้มาเป็นสามี ชาตินี้ทางแม่และท่านพ่อนอนตายตาหลับแล้วล่ะ แต่เรายังเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะหม่อมแม่ ตอนนี้เป็นเพื่อนอีกหน่อย ก็เปลี่ยนเป็นแฟนได้จ้ะ เชื่อแม่สิ ถ้าตอนนี้หญิงไม่มีใครอีกอย่าง เท่าที่แม่สืบดูคุณเพชรก็ ไม่มีใครแบบชัดเจน และถ้าต่างคนต่างเปิดใจรับซึ่งกันและกันได้ แม่คิดว่าไม่มีอะไรยากหรอกจ้า หญิงไม่อยากคิดนะคะว่า คุณเพชรจะไม่คบหาดูใจใครอยู่เพียงแต่ เขาไม่บอกหรือเปิดเผยก็เท่านั้น เท่าที่แม่ถามคุณพี่ใหญ่คือไม่มีนะจ๊ะ หรือถ้ามีก็แค่ ผู้หญิงธรรมดาทั่วไป ที่มีไว้ควงเล่นๆ ไม่ได้จริงจังอะไร ไว้ใช้ตักตวงความสุขไปวันๆ แล้วก็ใช้เงินหรือไม่ก็รถและบ้านก็เท่านั้น แม่น่ะซักประวัติการคบหาสาวๆจากคุณใหญ่ ท่านก็บอกว่าไม่เห็นจะคบใครเป็นพิเศษ หรือถ้าจะมีอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะท่านไม่เคยถามลูก ไม่เคยถามลูกชายของท่าน ท่านให้อิสระในการเลือกคู่ แต่คุณเพชรไม่เคยคุยกับหญิงในเชิงอื่นนะคะ นอกจากคุยกันแบบเพื่อน แลกเปลี่ยนความคิดกันเรื่องงานทุกครั้ง เรามักมีไอเดียไม่เหมือนกัน แต่ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันทางความคิดได้ โอ้ย หญิงของแม่น่ะ คุยกันบ่อยๆ เจอกันบ่อยๆ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเองล่ะค่ะลูก เชื่อแม่สิ ว่าแต่มะรืนเนี้ย แม่ขอนัดทานข้าวที่คฤหาสน์ของท่านด้วยนะ หญิงกับคุณเพชรก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้ว แล้ววันเนี้ยแม่ออกปากชวนท่านกับคุณเพชรให้มาทานข้าวเย็นที่บ้านเรา แม่คอจัดแจงให้แบบเนี้ยอีกไม่นาน หญิงกับคุณเพชรก็จะกลายเป็นคู่รักที่เหมาะสมที่สุดแห่งปีเลยทีเดียว หม่อมแม่แน่ใจหรือคะ มากที่สุดค่ะลูก ลูกสาวแม่งามพร้อมสักขนาดเนี้ย เหมาะสมที่จะเป็นคนที่คู่ควรที่สุด ถ้าคุณเพชรปล่อยให้หญิงหลุดมือไป คงเป็นผู้ชายที่โง่มากเลยนะลูก แม่ว่า จบตอนที่ 11 รอฟังตอนต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ